เธอมาเอาขวดตรงนี้มาเอาขวดตรงนี้โอ้ยก็บอกว่าเจอเจอแจ็คพอตใช่ไหมบอกใช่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  วันนี้วรุตามันมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราก็จะออกไปเก็บขวดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศหนาว ฝนไม่ตก ลมพัดเบาๆ ก็ยังพอทานได้ค่ะ วรุตาวันนี้ก็ใส่หนาหน่อยค่ะ เพราะว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว ไอก็ยังไม่ค่อยจะหายดีพูดนานก็ไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราไปลุย แล้วก็ไปลุ้นกันนะคะว่าวันนี้วรุตาจะได้ขวดหรือได้เงินกลับบ้านสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ค่ะ มุมนี้ วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ เงียบเหงาทีเดียว ด้านหน้าเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ <coughs> ได้ยินเสียงเพลงแว่วมาแต่ไกลเลยค่ะ โอ้ โหวันนี้คนเขาเยอะเหมือนกันค่ะ โอ้ยคนเยอะ เยอะยิ่งกว่าเมื่อวานซะอีกค่ะ เพราะว่าเขาจะมีวงดนตรีไอ้นักร้องมาด้วยนะคะโอ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้นี่ วรุตาพามาให้ดูนี่ม้าหมุนค่ะ ว้าว ม้าหมุนค่ะโอ้ เด็กๆน่ารัก โอ้ยสะใจเล่น ให้วรุตาหมุนนี้ก็คงจะเวียนหัวหน้าดูเลยค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ คนเยอะสุดๆนี่ร้านขายของหวานไอ้ขนมค่ะ มีถั่วอบน้ำผึ้งมีอะไรทุกอย่างเลยค่ะ โอ้ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ร้านขายไส้กรอกวันนี้ก็อัดแน่นไปด้วยผู้คนค่ะ ต้นคริสต์มาสมีแสงแล้วค่ะ มีแสงแล้ว สามีอยู่ข้างหน้าค่ะ ว้าว นี่ ของเล่นเด็ก ใครมีลูกพามาเล่นได้นะคะ มีหลายอย่างด้วยกันนี่ช้างน้อย อุ้ยมีเครื่องบิน เอ้ยช้างน้อย ว้าวอุ้ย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 ดึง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  ว้าว น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครมีลูกพามาเที่ยวนะคะ ร้านนี้ขาย ขนมอบค่ะ วันนี้อากาศดีผู้คนก็มาเดินเล่นกันเยอะเลยค่ะ ร้านนี้ขายที่คลุมผมค่ะ คลุมหัวเวลาไม่ให้ อากาศมันเย็น มีมีหมวกด้วยนะคะอุ้ยมีถุงเท้าด้วยค่ะ มีถุงเท้าที่เขาถัก ส่วนใหญ่แบบนี้จะถักด้วยมือนะคะ โอ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขาย มี ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาไว้ประดับวันคริสต์มาสค่ะ รถจำวันนี้มีเด็กมาเล่นแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เออ เอา รอดไหมลูก รอดไหมลูก โอ้ยเต็มเลยค่ะ ร้านนี้ก็ขายเห็ด ใส่ซอสนะคะ น่าทานมาก ร้านนี้ก็เป็นร้านขายของหวานนี่ปุ๋ยฝ้าย ปุ๋ยฝ้าย ปุ๋ยฝ้ายมีสองสี มีสีชมพูกับสีขาว นี่สีขาวล้วนเลยนะคะ นู่นข้างบนนู้นก็จะเป็นช็อกโกแลตเคลือบเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแอปเปิล อ่า เคลือบช็อกโกแลต ตอนนี้เป็นแอปเปิลสีขาวกับสีน้ำตาลค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้อากาศดีสุขใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีทุกๆวันนะคะ รุตาเจอหนึ่งขวดสามบาทค่ะนี่ สามบาท เดี๋ยวรุตาจะเอาแก้วนี้ไปคืนที่ร้านกันนะคะ คนเยอะมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้วรุตาก็เห็นตำรวจด้วยค่ะ เหมือนกับงานวัดบ้านเราเลยค่ะ เห็นต้นคริสต์มาสต้นนู้นไหมคะกำลังหมุนหมุนค่ะ หมุนใหญ่เลย เทศกาลวันคริสต์มาสประเทศเยอรมันนะคะ ร้านนี้ขาย Reibekuchen เป็น Kartoffel ที่เขามาถูๆแล้วก็มาทำเป็นแผ่นค่ะ วรุตาจะเอาแก้วไปคืนคนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปอีกทิศนึงค่ะ เยอะจริงๆเลยค่ะวันนี้ วรุตาต้องหลบมาทางนี้ค่ะไม่ไหวคนเยอะจริงๆ มาทางนี้หายใจโล่งหน่อยค่ะ นี่คนเข้าแถวรอคืนแก้วกันค่ะ เยอะมากวันนี้เยอะสุดๆก็จริงๆเยอะมากๆเวทีอยู่มุมนู้นนะคะแล้วนี่คนก็มายืนรอนักร้องอยู่ค่ะ นี่คือร้านขายเบียร์ขายเครื่องดื่มร้อนๆนะคะดูผู้คนกันนะคะวันนี้ มากมากมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ วรุตาได้มาหนึ่งยูโรแล้วนะคะจากการคืนแก้วเมื่อกี้ คนเยอะมากแล้ววรุตาก็เก็บขวดมาได้สี่ใบไอ้สี่ขวดค่ะแต่ก็ไม่สามารถจะถ่ายวิดีโอได้คนเยอะจริงๆเลยค่ะวันนี้เยอะสุดๆเลยค่ะวรุตาเห็นใกล้กับ ถังขยะ เดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ค่ะวรุตาเห็นแล้วสามบาทค่ะ วรุตาเห็นอีกสามบาทกับเก้าบาทค่ะ ร้านเคฟวันนี้ก็มีคนมาซื้อเยอะเลยนะคะไม่เหมือนเมื่อวันก่อน วันนี้ทุกร้านขายดีกันทั่วหน้าเลยค่ะ ร้านขายขนมปัง วันนี้แม่บ้านก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ วันนี้ไม่น่าเชื่อเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเทศกาลวันคริสต์มาส ในประเทศเยอรมันก็เหมือนกับงานวัดบ้านเรานี้เองค่ะ เราจะเจออีกเก้าบาทค่ะ เจออีกเก้าบาทค่ะ วันนี้มีเจอแต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้คนเยอะจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาจะมองมาดูมุมนี้อีกทีนะคะ เด็ก เครื่องเล่นเล่นแล้วค่ะ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วค่ะ วรุตาเจออีก ขอเป็น เก้าบาท เก้าบาทเก้าบาท เก้าบาทค่ะ วรุตาเจออีกสามบาทรัวๆค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่เด็กเล่น มองซ้ายมองขวา เดินมามุมนี้อีกหน่อยค่ะ แฟนรออยู่มุมโน้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคืนรอบแรกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นสายสลิงที่เขากั้นเอาไว้ นี่ค่ะ วรุตาได้สองยูโรสามสิบเดี๋ยวไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จนไม่ได้ทำวิดีโอเลยค่ะ เก็บกันแบบรัวๆกันไปเลย ได้มาแล้วค่ะสองยูโรสามสิบ เมื่อกี้ ได้จากค่าคืนแก้วเบียร์ไปหนึ่งยูโร แล้วก็ที่เก็บได้แล้วก็เอาไปคืนนะคะ นั่นสองยูโรสามสิบตอนนี้วรุตาได้สามยูโรสามสิบแล้วค่ะ แต่ยังไม่ครบรอบวันนี้มีลุยอีกค่ะ ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่มุมเดิมๆที่เราเคยไปนั่นก็คือลานจอดรถป้ายรถเมล์วันนี้มีลุ้นกันค่ะ เห็นสลิงไหมคะ นี่ละค่ะ สลิง โอ้ยแบบ บอกได้เลยนะคะว่าใหญ่มากใหญ่กว่าหัวแม่มือวารุตาอีกนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะสำหรับวันนี้ยิงยาวๆกันไปเลย มามุมนี้เงียบเหงาเลยค่ะ มุมด้านนู้นคึกคักกันใหญ่ แต่มามุมนี้โหโหย เงียบสนิทเลยค่ะ ร้านขายดอกไม้เขาก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มี ยังไงเราก็เดินกันต่อเลยค่ะ พระจันทร์สวยจังค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดแต่สวยมากๆเลยค่ะวันนี้ ร้านขายเฟรนช์ฟรายเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะวันนี้ จะสองทุ่มแล้ว แฟนเดินเข้าไปในมุมมืดเผื่อเจอค่ะ ดูท่าทางจะไม่มี เดี๋ยวรุตาไปดูตรงป้ายรถเมล์นะคะ พรุ่งนี้ตลาดนัดนะคะ โอ้ยรถมากันเต็มเลยค่ะ รถขนของมารอก่อน วันนี้ไม่มีคนตรงป้ายรถเมล์เลยค่ะ ไปดูกันเลย มีไหม ไม่มีคน แล้วก็จะมีขวดให้วรุตาไหม ไม่มีค่ะ มุมนี้ก็ไม่มี มุมนี้มีไหม ก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ วรุตาเดินต่อเลยค่ะ เราจะไปดูที่ลานจอดรถ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในงานอีกรอบนึงค่ะ เผื่อเจออีกจะได้ส่งอีกรอบนึงค่ะ วรุตาโลภมากไหมเนี่ย แหมไม่เนาะ ก็มีขวดให้เก็บเราก็เก็บแค่นั้นเอง ไปลานจอดรถกันเลยค่ะ ไม่มี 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 ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เดินต่อกันเลยนะคะ วรุตาจะมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ สามีเดินไปแล้วค่ะ ชายหนุ่ม ร้านนี้อุ้ยวันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันค่ะ วรุตาขอเป็นเก้าบาทสุดยอดค่ะ วรุตาเจอสามบาทมุมนี้ค่ะ นี่สามบาท เจออีกสามบาทค่ะ วรุตาเจออีกสามบาทมุมนี้ค่ะ นี่ค่ะสามบาท วรุตาเจออีกหนึ่ง นี่ค่ะเก้าบาท วันนี้วรุตามันมากเลยค่ะ เก็บขวด โอ้ยไปกันค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปลุยอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ก็ได้หลายขวดเหมือนกันค่ะ แฟนเขาก็เจออีกหนึ่งขวดเดี๋ยวเขาจะไปเก็บเองนะคะ เดี๋ยววรุตาจะไปมุมนี้ มีเสียงนักร้อง กลัวติดลิขสิทธิ์จังเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววรุตาค่อยตัดออก อีกสามบาทค่ะ วรุตาเดินแป๊บเดียวก็จะได้เต็มถุงแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู คนมันเยอะ ตื่นเต้นค่ะวันนี้ โอ้โห มองซ้ายมองขวา อีกสามบาทค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ละคนก็มีขวดเบียร์อยู่ในมือค่ะ อุ้ยวรุตาเจออีกแล้ว เต็มในถังเลย นี่สี่ขวดห้าขวดหกขวดเจ็ดขวดเจ็ดขวด ลุยกันต่อเลยค่ะวรุตาจะเจอขวดอีกไหม อ่านกันยาย ร้านขายซุปค่ะ เจอสามบาทค่ะ เจออีกสามค่ะ ผลงานเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่ของวันนี้นะคะ เมื่อกี้ค่ะ ของแฟนเขาเต็มกระเป๋าเราไปส่งกันอีกรอบค่ะวันนี้โอ้ยรัวรัวตื่นเต้นมากเยอะจริงๆ คนดื่มกันเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ถึงห้างแล้วค่ะ เข้าไปส่งกันเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบว่าวันนี้วรุตาจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้ รัวๆกันเลยค่ะ นี่ได้อีกสามยูโรสิบหกเดี๋ยวจะเติมไปอีกสี่เซนเพื่อจะได้เป็นสามยูโรยี่สิบนะคะสามยูโรยี่สิบได้มาแล้วค่ะ คราวนี้เราได้ภาพรวมหกยูโรสี่สิบเซนนะคะ <coughs> ก็ตกอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทค่ะสองร้อยสี่สิบบาทนะคะไม่ใช่น้อยเลยเดี๋ยวไปลุยกันอีกรอบนึงค่ะว่ารอบนี้วรุตาจะได้อีกไหม ตาเจออีกสองขวดหกบาทค่ะ ดูกันต่อเลยค่ะวรุตาเจออีกสามบาทค่ะรุตาเจออีกสามบาทในถังขยะค่ะรุตาได้เต็มถุงอีกแล้วค่ะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนดูทุกวินาทีทุกจุดมันมากเลยค่ะวันนี้ตื่นเต้น นักร้องเขาเลิกแล้วนะคะคนก็ทยอยกลับบ้านค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็เจอคนมาเก็บขวดด้วยค่ะ จากเจออีกสองขวดหกบาทค่ะ นี่ค่ะผลงานของวรุตานี่อีกหนึ่งถุงโหยเมื่อกี้คนก็บอกวรุตาว่าวันนี้ เธอคุ้มไหม วรุตาบอกว่า คุ้มแล้วก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ นี่ผลงานวันนี้ค่ะ อืม จ้ะโมเมนต์ นี่ ได้มาแล้วค่ะสามยูโรแปดสิบเมื่อกี้เจออีกหนึ่งขวดแล้วเอาเข้าไปคือก็ได้เป็นสามยูโรเก้าสิบโอ้ยวันนี้มันเด็ดสระตีกันไปเลยค่ะเพื่อนๆแต่เสียดายวรุตาไม่ได้ถ่ายทุกตอนให้ดูนะคะเนื่องด้วยว่าต้องเก็บ แข่งกับเวลาแข่งกับผู้คนเพราะตอนนี้เขาพักวรุตาก็เลยได้ไปเก็บค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะคะวรุตาจะเก็บขวดแล้วไปคืนไม่ได้นอกจากหิ้วกลับบ้านอย่างเดียว ฉะนั้นวิธีการง่ายๆวรุตาต้องหาแต่กระป๋องค่ะ เก้าบาทค่ะ อีก เก้าบาทค่ะ ส่วนที่ได้มุมนี้หิ้วกลับบ้านไปส่งไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะที่วรุตาเห็นมีคนเก็บขวดถึงห้าคนด้วยกันค่ะ โอ้โหนี่ขนาดห้าคนนะคะก็ยังเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยค่ะวันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้วรุตาได้ สามร้อยกว่าบาทประมาณสามร้อยแปดสิบบาทได้สิบกว่ายูโรค่ะ โอ้โห วันนี้ มันมาก ผู้คนก็เยอะ แล้วก็ผู้คนก็เรียกเธอเธอมาเอาขวดตรงนี้มาเอาขวดตรงนี้ โอ้ยก็บอกว่าเจอเจอแจ็คพอตใช่ไหมบอกใช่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  โอ้ยมันเป็นอะไรที่ สนุกอากาศ ไม่หนาวมาก ฝนไม่ตก ลมไม่พัด ดนตรีเพราะ และเป็นวัน หยุดสุดสัปดาห์นะคะ ที่วรุตาทำคลิปคลิปนี้ อาจจะออกไปไม่ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ แต่มันมากเลยค่ะ แล้วผู้คนก็ดื่มเบียร์มีเบียร์อยู่ มีขวดเบียร์อยู่ในมือนะคะ ทุกคนดื่มไปแล้วก็เต้นไปพอดื่มเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอาเบียร์ไปไว้ที่ไหน เพราะว่าไม่เอาไปคืนค่ะวรุตาก็เลยรับหน้าที่นี้แทนค่ะ วันนี้สามร้อยกว่าบาท เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจมาให้กับวารุตาสำหรับ เก้าสิบเก้า วัน เก้าสิบเก้า คลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย